กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้เราอยู่กันในเกม Seven Knights Re:Birth ที่กำลังจะเปิดให้บริการตอนนี้แหละ แม่งจริงๆผมอัดคลิปตั้งนานแล้วนะ รอบแรกก็เสียงบั๊กรอบสองก็เสียงบั๊กรอบสามไม่ได้กดอัดคลิปอ่ะรอบนี้ได้กดอัดคลิปไหมขออนุญาตดูก่อนกดอัดคลิปไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับใครที่ใช้บนมือถือเนี่ยข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลย ส่วนใครที่ใช้ PC นะครับผมเราจะมาโหลดใช้เป็น แอล ดี Player เก้า ในการรี ไอ ดี เนาะหลังจากที่เราได้ ไอ ดี ต้องการก็ทำการผูก ไอ ดี แล้วก็ไปเล่นเวอร์ชันบน PC จะได้ลื่นๆนะครับผมอ่ะทีนี้เราจะดาวน์โหลดเป็น แอล ดี Player เก้า ครับผมกดตกลงไปเลยนะครับผมอ่ะใครที่ดาวน์โหลดไม่เป็นก็กดติดตั้งไปครับแค่นี้จบโคตรที่จะง่ายครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็เปิด แอล ดี Player เก้า ไปเลยนะครับผมก็ไปทำการล็อกอินใช้เหมือนกับมือถือเลยอ่ะล็อกอิน Google Play Store ไปดาวน์โหลดทางด้านของ seven knight อย่าลืมไปดาวน์โหลดไฟล์ข้างในด้วยนะพอดาวน์โหลดเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมต่อไปก็คือการโคลนหลายหน้าจอนะครับผมให้มาใช้เป็นตัวนี้นะครับผมจะติดตั้งมาพร้อมกับทางด้านของ แอล ดี Player เก้า นะคุณโหลดเกมไว้ที่โปรแกรมจำลอง Android ไหนซึ่งผมเนี่ยโหลดไว้ที่ตัวนี้แต่ถ้าเกิดว่าใครดาวน์โหลดมาครั้งแรกมันก็จะมีแค่ตัวเดียวแต่ผมเนี่ยโคลนมาหลายหน้าจอแล้วอ่ะผมก็จะมีการสร้าง Emulator ใหม่โคลน Emulator แล้วก็เลือกไปครับว่าเราจะโคลนที่จอไหนซึ่งจอนี้ของผมเนี่ยมันมีทางด้านของเจ้าตัวเกมแล้วก็โหลดไฟล์ข้างในเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากนั้นเลือกนะครับผมว่าเราจะโคลนเป็นกี่อันส่วนตัวผมแล้วก็สักสามอันกันละกันกดคัดลอกไปครับมันก็จะมีการอ้างอิงจากทางด้านของจอตัวเก่าโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปล็อกอินอีกรอบนึงไม่ต้องไปดาวน์โหลด Seven Knights อีกรอบอ่ะมันจะเป็นการโคลนให้แค่นี้ก็รอนะครับผมหลังจากที่เรารอเสร็จใช่ไหมแล้วกดเปิดไปได้เลยครับผมอ่ะเราจะใช้จอไหนบ้างเดี๋ยวสาธิตเป็นแค่สองจอเท่านั้นนะใครใช้กี่จอก็ปรับขนาดดีๆเอากันแล้วกันต่อไปนะครับผมเราจะทำอะไรกันต่อก็คือการเเชื่อมต่อหน้าจอกันวิธีการเชื่อมเชื่อมยังไงกดไปที่ตรงนี้ครับผมปุ๊บแล้วกดไปที่การประสานตรงนี้หรือว่ากดเต็มหน้าจอแล้วกดไปที่การประสานเนี่ยสังเกตสัญลักษณ์ลูกศรไปลูกศรมาก็ได้ปุ๊บจากนั้นนะครับผมติ๊กเลือกโปรแกรมจำลอง Android ที่เราจะทำการ sync ครับแล้วกด sync ไปเลยซึ่งถ้าเกิดว่าใครเปิดหลายหน้าจอมันก็จะขึ้นหลายอันเนาะแต่อันนี้ผมจะ sync ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวที่เริ่มประสานตรงนี้ก็คือเป็นจออื่นๆเห็นไหมเวลาเราสัมผัสอะไรเวลาเราเล่นอะไรเนี่ยมันก็จะไปพร้อมกันทีนี้เราเล่นแค่ตัวเดียวนะครับหน้าจอเดียวตัวนึงเราก็จะมีการรีทีละหลายๆหน้าจออันนี้คือข้อดีของคอมพิวเตอร์นะครับผมจะเป็นประมาณนี้เอาล่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ รี ไอ ดี กันเลยดีกว่าครับว่ามันจะเร็วแล้วก็ยากง่ายแค่ไหนกันเนาะมาดูกันที่ขั้นตอนการ รี ไอ ดี กันบ้างนะครับผมกดล็อกอินไปเลยจากนั้นเราจะเลือกเป็นบัญชี guest นะครับใครที่ล็อกอินผ่านทาง Gmail ไปแล้วก็ไม่เป็นไรกดเล่นไปเลยนะครับผมแล้วก็ค่อยกดล็อกเอาท์ทีหลังเนาะถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ตัวที่ต้องการแต่เตรียมเมลใหม่ไว้หน่อยเอาไว้ผูก ไอ ดี กดเริ่มไปเลยครับผมหลังจากที่เรากดเริ่มจะมี cutscene กดที่หน้าจอแล้วก็กดตกลงครับอ่ะแล้วกดหน้าจอกดที่ตกลงรอบที่สองครับ แล้วก็รอที่ด้านขวาได้เลย เพราะว่าต่อไปนะครับผมก็คือการข้ามแอนิเมชันแล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่าเครื่องใครแรงเนี่ยก็อาจจะเร็วหน่อยส่วนตัวผมคือใช้เวลา สี่ถึงห้า นาที แต่ใครเร็วหน่อยก็ประมาณ สาม นาทีก็ได้แล้วแหละโอ้โหโคตรไวจริงๆเกมนี้ แล้วกดหน้าจอกดตกลงไปเลยอ่ะแล้วกดไปที่ skill นะครับผมแล้วก็ข้ามแอนิเมชันแบบสั้นปุ๊บเพื่อความรวดเร็วครับ แค่นี้เราก็ทำการรอได้เลย จริงๆแบบสบายมากเลยนะ ไม่รู้สึกถึงการแบบว่าเฮ้ยรีไอดีเกมนี้แม่งรียาก <laughs> โคตรที่จะไวเกมนี้มันไม่เหมือนเกมอื่นอ่ะอืมส่วนจะออกหรือไม่ก็แล้วแต่ดวงของคุณนะครับผม ผมก็อยากได้เป็นทางด้านของแทโอคู่กับบิสกิตอู้น่าจะดีมากๆเลยอ่ะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าก็รีเรื่อยๆอ่ะวันเนี้ยชิวๆแล้วก็กดไปที่ skip ครับผมอ่ะ skip เสร็จก็กดไปที่ตรงนี้กดตกลงไปเลยนะครับผมกดกลางหน้าจอแหละปุ๊บต่อไปครับใส่ชื่อใส่อะไรก็ได้ผมผมจะใส่มั่วๆนะครับผมเพราะว่า รี ไอ ดี ได้ ไอ ดี ที่ต้องการเข้าไปเปลี่ยนชื่อทีหลังกด skip ครับเมื่อเข้าสู่หน้า cutscene แบบนี้ก็เตรียมกดไปที่รูปบ้านครับอ่าขั้นตอนต่อไปครับจะเป็นการสุ่มใบกาชาหนึ่งใบนะอันนี้ผมเล่นจนจำได้หมดแล้วอะว่า รี ไอ ดี ยังไง <laughs> กดไปที่หนึ่งใบครับแล้วกดที่ด้านขวาล่างเพื่อความรวดเร็วนะกดเปิดไปเลยปุ๊บอ่ากดตกลงครับผมกดไปที่รูปบ้านเตรียมกดไปที่อ่าอัศวินนะครับผมที่อยู่ด้านซ้ายมือนะจากนั้นนะครับผมให้ทุกคนกดไปที่อุปกรณ์แนะนำการติดตั้งแล้วกดติดตั้งไปเลยครับเสร็จแล้วกดรูปบ้านไปเลยนะเห็นไหมผมจำได้ชิน <laughs> รีจนชินปัดซ้ายไปหนึ่งทีครับผมแล้วก็ไปที่อัศวินนะแล้วก็มันจะมีการกางแผนที่เราก็จะเตรียมปัดซ้ายไปเลยนะครับผมปึ๊บปัดไปซ้ายหรือปัดขวาวะเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้เออช่างมันเอาเป็นว่าปัดนะครับผมอ่ะเข้าด่านสองครับกดไปที่อีวานค้างไว้จากนั้นก็กดรัวๆนะครับผมให้มัน skip แล้วก็กดที่ด้านล่างใส่ตัวละครมาหนึ่งตัวกดปิดนะครับผมแล้วก็จอง skill ล่วงหน้าครับ skill หนึ่ง skill สองจัดไปปุ๊บใครทักมาวะเนี่ย <laughs> อ่ะกดเริ่มไปเลยเดี๋ยวขออนุญาตปิดคนที่ทักมาสักครู่ครับก็รอมันต่อสู้ครับผมไม่ยากอันนี้เรากดจอง skill ไปแล้วนั่งรอแบบชิวๆเพราะว่าจบจากขั้นตอนนี้เนี่ยก็คือรับของแล้วก็ไปสุ่มกาชาแล้วง่ายไหมไม่กี่นาทีเองผมพูดมาแป๊บเดียวอะ <laughs> ไม่รู้สึกว่ามันเป็นสี่นาทีเลยนานไหมไม่นานนะครับผมไม่นานจริงๆยิ่งแบบใครที่ใช้โปรแกรมจำลอง Android นะโอ้โหสบายนะใช่ไหมเขาเรียกว่าปัดซ้ายหรือปัดขวาช่างแม่งเถอะกดรับของปุ๊บ อ่ากดที่หน้าจอรัวๆนะเพราะว่ามันจะมี cutscene สองตัวละครปุ๊บอ่ะกดปิดไปแล้วก็ไปสุ่มตัวละครครับอันนี้เราไม่ต้องซีเรียสครับยังไงก็ออกหนึ่งตัวละครการันตีอยู่แล้วจะได้เป็นตัวละครไหนเราก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นครับแล้วกดสิบใบถัดไปครับจะได้เป็นทางด้านของบิสกิตบ้างไหมจะได้เป็นแทโอบ้างไหม <laughs> ในตู้นี้ก็มีลุ้นอยู่นะแล้วก็ต่อไปครับตู้แทโอเขาก็จะปลดมาหลังจากที่เราสุ่มตู้สิบใบแรกนะไม่ออกก็เตรียมรี ไอ ดี ครับผมกดตกลงไปเลยกดไปที่รูปบ้านครับอ่ะมันก็จะเด้งไปที่หน้ากิจกรรมนะตอนนี้เราเตรียมกดออกได้เลยปุ๊บอ่ะ กดออกจากกิจกรรมครับ กดไปที่ตั้งค่า กดไปที่บัญชี กดไปที่ logout ครับ กดตกลงแค่นี้นะครับผม แล้วเราก็ล็อกอินด้วยบัญชี guest ซึ่งเกมนี้เนี่ยเขาไม่จำทางด้านของบัญชี guest เราเนาะ ดังนั้นเราสามารถวนซ้ำล็อกอินบัญชี guest ได้ ซึ่งถ้าถูกใจบัญชีไหน เอ้ย ถ้าถูกใจ ไอ ดี ตัวไหนเนี่ย คุณก็ทำการผูก ไอ ดี กับ Google ได้ โดยขั้นตอนการผูก ไอ ดี เนี่ยมันก็อยู่หน้ากด logout นี่แหละ ก็เชื่อมบัญชีไป ถ้าเกิดว่าเราได้ ไอ ดี ต้องการอย่าแบบว่าไปกด logout นะ แบบกำลังแบบมึนๆเลยนะครับผมรีมาหลายหน้าจอปุ๊บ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 กด logout เรียบร้อยชิบหายกด logout นี่คือชิบหายไปแล้ว <laughs> อย่าลืมนะครับผมกดมาไอเชื่อมต่อบัญชีด้วย ถ้าเกิดว่าได้ ไอ ดี ที่ต้องการเนาะก็อวยพรให้ทุกคนเนี่ยได้ตัวละครที่ต้องการกันละกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วย